I am Steve.
โอเค สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในช่อง Phoom พาเพลินกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยที่สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเล่นใน map Forsaken นั่นเองครับทุกคนโยโฮ โดยที่สำหรับ วันนี้ก็จะเป็น EP 3นั่นเองนะครับทุกคนโดยเนื่องจากว่า วันนี้ผมจะมาลองใช้เป็นช่วง ผมจะลองใช้เป็นเจ้าตัวนี้ดูนะครับเป็น เจ้า shedlesky นั่นเองนะครับ เป็นแบบไมค์คราฟนั่นเองนะครับเพราะผมคิดว่าไอ shedlesky เนี่ยมัน ก็มันเป็นตัวที่แบบว่าผู้เล่นใหม่ดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ผมยังไม่เคยใช้นะครับ จะลองใช้ดูผมซื้อ skin มาเพราะเห็นมันตลก สี่ ใช่ครับ เหมือน steve นะ ก็คือ steve นั่นแหละทุกคนน่าเสียดายนะ killer เจ้าจงเจสันเนี่ยที่จริงอ่ะเขาจะมี skin ของเขานะที่เป็นแบบ หัวฟักทองอ่ะซึ่งเขาก็ออกไปแล้วนะครับ น่าเศร้ามาก ดูสิครับ แล้ววันนี้ผมมีเป้าหมายในการฟาร์มตังค์ให้ถึง 2,000 นะครับ หรือเป้าหมายก็คือฟาร์มให้ถึง 19,000 เลยนั่นแหละนะ ก็จะซื้อ skin ตัวนี้ครับผมจะให้ ว้าวผู้รอดชีวิต ว้าว นี่ครับเจ้าเป็นอยู่ในคิลเลอร์นะ 1x1x1 นี่ยูเซลนะครับ ยูเซล หรือไม่ก็จอโดเนี่ย skin ยูเซลเหมือนกันนะครับ ผมมองเห็นแล้ว แต่ของจอโดที่จะราคาแพงกว่าผมไม่ค่อยถนัดจอโดนะจริงๆอ่ะถนัดเป็นทางฝั่งของ 1x1 มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองใช้ 1x1 ในการเล่นนะ จอโดอ่ะมันแล้วแต่คนนะ ผมไม่ค่อยถนัดในการแบบ โจมตีแบบ skill แบบไม่ มาเล่นกันเลย เซเลกี้ โอ้แน่เจอกับ 1x1 ด้วย อย่าซีเลนเดี๋ยวโดนซิวลิงครับอย่าซีเลนเดี๋ยวโดนซิวลิง เอ้ยเอ้ยเว้ยเว้ยเว้ย I am Steve ใช่แล้วผม steve นั่นเองนะโอ้ยโอ้ย เส้นยาแดงผ่าแปดเส้นยาแดงผ่าแปดเลยครับทุกคน เส้นยาแดงผ่าแปด พิซซ่าใครอะพิซซ่าเสียแหละเอ้ยใครก็ได้ทุกคนนั่งนั่งนั่ง สุดเกิน จะรอนะครับในการสตาร์ท 1x1 จะเข้าข้างหลัง
I am Steve.
ไอตัวนี้โคตรโหดเอาจริงคือกำลังใช้ skill จะปาแล้วใช่ไหมพุ่งเข้าไปเอาดาบเพชรฟันเลย โดยฟันเนี่ยเหมือน damage นี่จะไปประมาณ10กว่านะทุกคน โดยเราจะได้รับตังค์มา10มั้ง10 บาทไม่ก็15 บาทซึ่งถือว่าเป็นจำนวนตังค์ที่เยอะนะ แต่ถ้าเทียบกับการปั่นเครื่องปั่นไฟผมว่าปั่นเครื่องปั่นไฟ ว่าที่ไม่ต้องเสี่ยง ไปก่อน ได้ฆ่าแล้วโอ้โห ฆ่าแล้วแจก เรียบร้อยเรียบร้อยแตกแล้ว เรียบร้อย แตก จะได้ฆ่าแจกแล้ว ตรงนี้มันไปไม่ได้โอ้ยเฮ้ยพี่ชายพี่ชายใจเย็นๆหน่อยดิพี่ชาย กินน่องไก่แป๊บนึง แป๊บนะโอ้โหไก่ทอดถาดใหญ่ ตอนนี้บาร์ครับตอนนี้ พี่ชายบอกว่ากินตอนนี้พี่ชายไม่กินแล้ว พี่ชายจะกิน เราตายได้ไงวะปาฏิหาริย์ครับทุกคนต้องขอบใจทูไทม์ แต่ว่ามันเหมือน ดูตัวแล้วเหรอ เรียบร้อยชนะ น้องบอกชิวไงชิว รอบถัดมานะครับฆาตกรที่เป็น คืออ๋อจอนดอยจอนดอยนะครับจอนดอย จอนดอยเจองานยากเข้าให้ละจอนดอยนี่เหมาะกับการเล่นแชนมากกว่านะผมตัวกากอะ ไม่เคยได้ปืนเลยเล่นก็ยากใช้ก็ยาก หรือว่าผมจะใช้ตัวนี้ดีอะ ไม่ เราเก็บไว้ ลองเล่นเชเดจี้สักตาถ้าตานี้ตายก็ มาดูกันทุกคน จอนดอย เอาแล้วจอนดอยจอนดอยมาโอ้โหวันนี้จอนดอย เอาแล้ว ผมยังไม่ได้ยินเสียงนะครับทุกคนทุกคนจะได้ยินเสียงกัน เรื่องนี้ก็ตามนั้นแหละ ผมต้องระวังให้มาก ชื้อ เนี่ยถ้าเพิ่มมันไปมันได้ทีละ5 บาทอะเพิ่มมันก็20 บาททุกคน อุ้ยบ็อกซี่โคล่า โทษหาดใหญ่ ตรงนี้นะครับทุกคนเพิ่มมันไปมันต่อไปมีกับดักหมูด้วยนะครับ หันหลังมาสิเพื่อนหันหลัง เราจะรับหน้าที่ต่อยัง เอาตีไม่โดน ไม่โดน โอ้ รอประจำครับ แทบนั่นแหละ ว้าว เฮ้ยแท็บมองเห็นเราอ่ะ เฮ้ยแท็บใจเย็นๆใจเย็นๆสิแท็บโอ้ย โดนมือ มือมือ มือ มือจัดการ โอ้โห ตรงนี้เราก็ไม่หนีนะรอดูเลือดแบบจริงๆมาหาไม่คิดด้วยดีกว่าทุกคน เชเลกี้ไปจัดการดีมันต้องมีด่านของเราเนี่ย ผมเชื่อว่าตรงนี้มันต้องมี med kit ไม่มีนี่หว่าอ๋อเศร้าเลย อีเลียสตายกันเกือบหมดเหลืออีเลียสคนนี้ เราจะไปหาอีเลียสคนนั้นกัน นายนั่งปั่นไฟทั้งหมดเองเหรอวะเพื่อนทำไมทำอย่างเงี้ย ทำไม โหขึ้นไปตรงนี้ จำลองการไล่ล่าแบบจริงจัง นี่ไง ใส่ข้อขาใหญ่ไปได้ โอ้ย thank you อีเลียสอีเลียสปาให้ตรงพอดีโอ้โห thank you มากอีเลียสเรานึกว่าเราจะตายแล้วนะเนี่ยโอ้โห แบบฉากเมื่อกี้โคตรพระเอกอะแบบ ฟันเสร็จปุ๊บแบบเกือบตายอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนมาช่วยอะโอ้โหโคตรดีอีเลียสดีมากอีเลียสเราจะไม่ให้นายตายเลย แต่เชเรกี้ตายแล้วคนนึงเหี้ย ไม่นะมันเหลือเชเรกี้อยู่คนเดียวแล้วอะเขาต้องเห็นผมแล้วก็มาไล่ฆ่าผมแน่เลย เชเรกี้แต่ต้องใช้ได้แค่ครั้งเดียว ต่อให้ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเราก็ต้องใช้ให้มีประโยชน์มากที่สุดดาบเราพร้อมทำงานแล้วครับ ว้าฮ่าฮ่า ยังมาหาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง ไม่มีอะไรหรอกแต่ละ เอาไงเอาไง เดี๋ยว นี่ไง ไก่ทอดหาดใหญ่ไก่ทอดหาดใหญ่ไก่ทอดหาดใหญ่นั่นแหละเจ๊ thank you ผมห้ามไม่ได้หรอกเนี่ย แบบโอ้โหขอบคุณเกสมากเลยอะเมื่อกี้ถ้าไม่ได้เกสช่วยนี่แบบตายเลยอะ โอ้โห thank เกสเลยอะ thank เกสนี่ขอบใจมากเกส <laughs> IP เบคอนขอบใจมาก ช่วยพอดีเป๊ะเลย แต่ว่าเนื่องจากเราจะเจอฆาตกรเจสันออกมาของ ผมอยากเข้าด้านหลังครับ ผมจะเป็นบอสมันเองนะครับ ใช่ผมจะเป็นประธานบริษัท นี่ ดูฝั่งนู้นนะนะมาฝั่งนี้ปลอดภัย เราจะมาฝั่งนี้ โอ้โหปักที่เดียวกันด้วยโอ้โห ไอ้เจ้าโนรีนี่มันจะทำให้เราปั่นไฟได้หลายรอบเลยนะเหมาะกับการปักลูกเพราะว่ามันแบบมัน ทำให้แบบที่เราปั่น ได้หลายรอบ โอ้โห โอ้ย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 มันเล็งแล้วมันทำไมมันช้าทุกคน โอ้โหไอ้โนรีนี่ ปั่นไฟต่อไม่สนใจใคร นั่นแหละมาช่วยปั่นกันก็ดีเหมือนกันนะจะได้จบเกมนี้เร็วๆนะทุกคน โอเคเสร็จพอดีพอดี เอานะเอานะ โอ้ ไม่มีอะไรครับทุกคนเฮ้ยทุกคนตังถึง 2,000 แล้วโอ้โห ก็ดีอะทุกคนประมาณนี้ก่อนเลยกันนะทุกคน ผมว่าแบบ ขอไปฝึกแป๊บนึง แล้วกันนะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดมีตังค์เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวมาบอกกันอีกทีหนึ่งแล้วถ้าได้ไอ้ skin yourself มาเนี่ยเดี๋ยวผมนั้นเอามาโชว์ทุกคนนะ ทุกคนจะได้เห็นมะพร้าวข้างนั่นเองนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะทุกคน